สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Fun to Earn Earn ไป Fun ไป สุขใจเป๋าตุ้ง วันนี้เรามีความลับของ Pro Axie Origin มาบอกนะครับ ความลับที่ Pro Axie Origin ไม่อยากให้คุณรู้ วันนี้เรามาหาคำตอบกันว่ามันคืออะไร หลายคนคงจะสังเกตกันนะครับว่าในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย เวลาเราไปลงแข่งใน พี วี พี นะครับ ก็จะมีใครบางคนนะครับที่เอา Axie ที่รู้สึกว่า โอ พี มากลงมานะครับ อย่างเช่นปลาเลือด ห้าร้อย หกร้อย หรือว่า Beast ที่สามารถเข้าสู่สถานะ Fury ได้ไวมากนะครับ แน่นอนครับว่าความสามารถพิเศษพวกนี้นะ มันมาจากรูนนั่นเอง แล้ว Pro Axie Origin เขาเอารูนเอาชามมาจากไหนนะครับ วันนี้เราไปหาคำตอบกัน ปกตินะครับ เวลาเราต้องการที่จะได้รูนและชามมาครอบครองเนี่ย เราต้องเข้าไปที่เมนูของการคราฟนะ แล้วก็ใช้ Moon Shard ที่ได้มาจากการชนะคู่ต่อสู้หรือว่าสะสมเป็นของรางวัลมาจาก Foraging Box นะครับ นำมาคราฟเป็นรูนหรือชามนะ ซึ่งโอกาสออกก็จะมีแสดงไว้ตรงนี้นะครับ แล้วในเวลาสั้นๆเนี่ย พวกเขาโชคดีขนาดนั้นจนได้ Mystic Rune Mystic Charm มาเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ แต่จริงๆแล้วมันมีความลับซ่อนอยู่ครับ และวันนี้เราจะไปไขคำตอบกัน และแน่นอนครับว่าพวกเขาใช้สิ่งที่เรียกว่า Glitch ของเกมนะครับ ในการสร้างรูนแบบเกือบจะ Unlimited นะครับ โดยเข้ามาที่ Inventory แล้วก็คลิกย้ำๆที่ Moon Shard นะครับ จากนั้นให้มาที่ระบบ Craft นะครับ คุณจะต้องมี Craft Level Level สามซะก่อน เพื่อให้สามารถสร้างรูนแบบ Intermediate ได้นะครับ จากนั้นเลือกที่อันที่สองนี่นะครับ แล้วก็เลือก Moon Shard จากนั้นก็สามารถกด Craft ไปได้เลยครับ คุณก็จะงงนะครับ แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นครับ เดี๋ยวก่อนครับ อย่าเพิ่งใจร้อน ให้มาที่ส่วนนี้นะครับ แบบรูนแบบ Common นะ จะเห็นว่ามันมีสัญลักษณ์ของ Moon Shard อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ให้ลองกด craft ไปดูอีกที อ่า เห็นไหมครับ เราได้ Refund Moon Shard มาถึง แปดร้อยเก้าสิบเก้า นะ จากการลงทุนไป หนึ่งพัน บวก หนึ่งร้อย นะครับ แสดงว่าเราสามารถ reuse Moon Shard ไปเรื่อยๆได้นะครับ ก็ทำให้เราสามารถ craft รูนและชามสลับไปสลับมาได้เยอะมากกว่าปกตินะครับ และนี่เองคือความลับในการหารูนและชาม Mystic ที่ Pro Axie ใช้กันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ลองใช้แล้วได้รูนได้ชามอะไรกันบ้าง สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ที่ใต้คลิป อ่าอย่าลืมนะครับ เร็วๆนี้เรากำลังจะจัดกิจกรรมแจกเหรียญ AXS นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมีมูลค่าถึง หนึ่งพันหกร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อย บาทเลยนะครับ จากราคาในตลาด แต่กิจกรรมจะมีรายละเอียดยังไงนั้น อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามช่อง Fun to Earn เอาไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดโอกาสได้เงินแบบง่ายๆอย่างนี้นะฮะ สำหรับวันนี้ Fun to Earn ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ